ครับ งาน้อยก็ ถวายพระแม่ธรณีหมดนะคะ นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
ได้ใส่ปอบ
นี่วันนี้เราให้นักเรียนนะคะ หยุดเรียน1 วันนะครับ โอ้ สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ลูกชายเราด้วยนะคะ คุณแม่ หิวน้ำค่ะ ทั้งผุนเล่นน้ำเป่าอยู่ปูดปูดอยู่ทั้งคน เขาว่าเด็กหน่อยเป่าน้ำนี่ฝนสิตกบ่จ้ะนะ <laughs> กำลังพากันกลับมาแต่ ว่าจะไปเห็นงานค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่า
Cancel
cancel ก็เลยพาไปเบิงสวนหญ้ากลับมา แล้วก็ ถือโอกาสค่ะ ถือโอกาสให้ นักเรียนหยุด1 วันนะครับ หยุดเรียน1 วันแล้วก็พาอีแม่ไปถูมานะคะ นาเนอนี่โตนี่บาดเบิดค่ะ คุณเดี๋ยวแม่นางจะซูมให้เบิง ว่าอีแม่เราผิวบางแค่ไหน เดี๋ยวเด้อ ข้าหูคน แต่ว่าหนานี่ไปแล้วค่ะ มีบองง่วง เออเจอแล้ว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  นี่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  โอ้ขออนุญาต เพราะว่ามันซูมเนาะมันไม่เห็นให้ นิ้วมือใหญ่จังหน่อย นี่แหละค่ะ ผิวคนผิวบางเนาะ นานๆถูนะคะ เลือดออกหมด มันลูกชาย
จ้ากินลีกิน
เป็นยังวะ
กินไรก็มูเขา
<laughs>
กินแล้วบอกคือมันจอย กินแล้วคือมันจอยเลยล่ะ
เล่นเล่นเล่น พ่อกำลังอาบน้ำให้อีแม่เฮาเพราะว่าไปถูตัวมาก็ต้องอาบน้ำนะคะ จะได้ไม่แห้งเนาะ เห็นบ่คะ เขาเรียกอะไร ขอว่ายังงามเอาแป้งคัดนำ เอาแป้งค่ะ ขาดเบิดคือเก่าลูกไส้อายดึงเนาะ เอาแป้งคัดหน้าคัดตามันรอ
ครับบ่ได้ไปใส่ครับนี่หนอคือว่าเหลืออยู่ต่อ
คนรอเนาะ
ายครับ
เดี๋ยวสิ
งอกเริ่มออกใหม่
กำลังออกใหม่เนาะขนาดอีแม่เฮามันหักไปนะคะเด้ เพิ่นอีแม่เราบ่อันนี้เที่ย บ่ค่อยอาปากให้เบิ่ง อยากจะหวงหน่อยจักหน่อย มีแต่ขี้ดื้อหน่อยฮะ นี่ อันกำลังงอกใหม่เนาะ อยากเล่นน้ำครับ โชว์ครับโชว์งาน้อยครับ งาน้อยก็ ถวายพระแม่ธรณีหมดนะคะ นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
ได้ใส่ปอก
นี่วันนี้เราให้นักเรียนนะคะ หยุดเรียน1วันนะครับ โอ้ <laughs> ก็จะชิวๆหน่อย คนที่ละคะ นักเรียนเพิ่นหยุดเรียนมื้อนึงเนาะมื้อนี้ พุ่นน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมักคัก ฮ่า
หมดเวลาเล่นแล้วสิหมดเวลาเล่นแล้วสิน้ำหมดแล้วลูก
หมดไป น้ำหมดแล้วอีบอกว่า น้ำเบิดถังแล้วครับ ฮ่าลมเฉีย เอาว่ายมเฉีย ทำไมน้ำหมดเร็วจัง เนี่ยค่ะ ดินทรายตรงนี้มันเริ่มอันนี้แล้วเนาะเขาเล่นทุกมือเนาะมันก็เริ่มหายแล้ว ของแม่คือกันของแม่ทั้งนี้ก็เริ่มเบิดแล้วแม่นางก็เลยว่า สิลงดินทรายเพิ่นอีกแล้วก็มีแม่ FC สนับสนุนมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เราต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าเขาเลย อากาศมันปลอดโปร่งเนาะ เดี๋ยวเวลาลงมาแล้วเราใส่คอกไม่ทันมันจะไหลไปกับน้ำเบิดเนาะ สำหรับเรื่องของคุณแม่นะคะคุณแม่ก็จะอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพราะว่า คุณแม่เรายังอะไรยังไม่นิ่ง 100% เนาะ ก็ยังมีการหวัดโสอยู่เรื่อยๆนะคะ พ่อกับแม่ก็ยังไม่วางใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่า หลุดมาอะไรมามันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เนาะ ลำบากทั้งเราทั้งคนอื่นด้วยนะคะ ลูกชายมีเหนียง <laughs> ลูกชายเรามีเหนียง อร่อยอร่อย วันนี้ประกาศหยุดเรียน1วันครับ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม้กันสั่นแม่นาง คอหักแล้ว <laughs> ไม้กันสั่นคอหัก อร่อยอร่อย ดึงมา หอมมา เออ หอมมา หอมมาพี่ แซ่บ อันนี้คือเวลานิ่งนะคะ เวลานิ่งคือเวลากินค่ะ เวลาที่บ่มีไส้สีกนะคะ เราสามารถเข้าใกล้ชิดได้เติบหนึ่งนะคะ พุ่นหนาขาหลัง เนี่ยค่ะ ความสามารถในการยื้อนะคะ คุณอีแม่หอบนี้อีกแล้ว อีแม่หอบหญ้านี้จากลูกชายอีกแล้วค่ะ หวาย แม่หอบนี้เบิด ช่วงนี้คุณแม่เริ่มผอมเพราะว่านอนไม่เต็มอิ่มนะคะ มี บางเทื่อ ช่วงนี้พายุเข้าเรื่อยเนาะ บางเทื่อกะลมมานะคะ ลมมาแล้วคุณแม่ก็ตกใจเงี้ย บางทีก็ได้นอนแป๊บเดียวก็ตื่นจั่งซี้นะคะ บางเทื่อกะหมาเห่าแหน่จั่งซี้ เพิ่นกะสะดุ้งตื่น ก็เลยเฮ็ดให้นอนบ่อิ่มปานใดนะคะ แต่เราก็เนี่ยค่ะ มีไฟไล่ยุงให้อยู่ เรื่องยุงเรื่องแมลงก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรามีไฟไล่ยุงไล่แมลงให้อยู่จากแม่ FC ใจดีนะคะ คือช่วงนี้ก็คือ เราไม่ได้ให้เรื่องอุดเรื่องหญ้าเนาะ หญ้าไม่ได้ลดปริมาณนะคะ เนี่ยค่ะ กองหญ้า กองบักใหญ่เลยเด้อค่ะ ได้กินเต็มที่ค่ะ แต่ว่าแม่เราบ่ค่อยได้นอนเนาะ บางทีอ่ะ จะนอน บางทีจะนอนล้มตัวลงนอนที ลมมาแรงๆเงี้ย ก็ตกใจตื่นเงี้ย ก็มี แล้วก็ไม่ยอมนอนอีกอะไรเงี้ยก็มีค่ะ นี่ครับ นักเรียนหน่อยครับ สบายครับ วันนี้ผมไม่ได้เรียนนะครับ ผมก็จะสบายชิวๆครับ แล้วกินอิ่มแล้วผมก็จะ เล่นขี้ตมต่อครับ หางค่ะหางนี่หายย้อนจั่งซี้เด้อค่ะเนี่ย ตีเสาแน่ ตีหลักแน่ ขาดหลุดหายค่ะ แต่ก่อนหาเจออยู่ค่ะ แต่ทุกวันนี้หาไม่เจอแล้ว แต่ก่อนก็จะเห็นเรื่อยๆค่ะ ทุกวันนี้ก็ตรงนี้มุมประจำก็หาไม่เจอค่ะ บางทีย้ายไป อยู่เสานู้นก็หาไม่เจอ คุณแม่ <laughs> แม่เอาหญ้าเสี่ยงจ่อย นะตีหลักป๊อกป๊อกป๊อก ถ้าไม่ตีก็หางก็จะสวยมาก <laughs> แต่ว่าขี้ดื้อโพดตีหน้าตีหลัง หางเลยบ่ยั่ง นะ เดี๋ยวเราก็จะให้ลูกชายกับคุณแม่พักผ่อนนะคะ เพราะว่า มันก็ย่างไกลเติบเนาะ ไปที่ทำงานอ้อมกลับมาดูสวนหญ้าก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามช่องพลายบุญหลาย จ่อยไปด้วยแล้วกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นักเรียนตัวน้อยเราด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ